ชื่อดอยขุนตาลเป็นพื้นที่ระหว่างอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางทะลุไปยังอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน พื้นที่บ้านขุนตาลในอดีตเป็นพื้นที่ห่างไกล ป่าไม้รกทึบข่าวการเจาะภูเขาให้รถไฟวิ่งลอด นับเป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในแผ่นดินสยาม ซึ่งต้องใช้ความอุตสาหะอย่างมาก ต้องใช้แรงคนตอกหินทีละก้อน ทั้งการเดินทางเข้าไปทำงานก็ยากลำบาก ต้องบุกป่าฝ่าดงแบกอุปกรณ์เข้าไป บรรทุกเกวียนใช้เชือกชักรอก เครื่องจักรทุ่นแรงไม่ต้องพูดถึง การเจาะอุโมงค์ขุนตาลเพื่อให้รถไฟวิ่งลอด เริ่มต้นในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เนื่องจากทางสายนี้วางทอดไปตามป่าดงดิบ คนงานจึงเป็นไข้มาลาเรียและอหิวา สูญเสียแรงงานขุดเจาะถ้ำเป็นจำนวนหลักพันคน นอกจากอุปสรรคดังกล่าวแล้ว ยังมีอุปสรรคอื่นๆอีก เช่นเสือมาคาบเอาคนงานไปกินตลอด แม้กระทั่งม้าและล่อที่เอาไว้ขี่เข้าไปทำงานในเวลากลางคืน ก็ได้ถูกเสือมาขโมยเอาไปด้วย ถึงกับต้องขัดห้างบนต้นไม้ เฝ้าเวรยามในเวลากลางคืน อันเงียบสงัดและเยือกเย็น ใช้เวลาขุดเจาะอุโมงค์ขุนตาลเป็นเวลา สิบเอ็ด ปี มีความยาว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง